สวัสดีครับชาว Seedspace ครับวันนี้เลิฟอยู่กับหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆชาว Seedspace แน่นอนครับแหนมรณเดชครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรใน Seedspace ของเราครับ
ก็คือหิวข้าวก็เลยแวะมารับประทานอาหารที่นี่
ไม่ใช่ร้านอาหารครับ
อ๋อไม่ใช่ ไม่วันนี้ก็คือผมมีความภาคภูมิใจในชีวิต นี่ชิ้นงานของผมนะครับ
ครับผม
เป็นอัลบั้มเต็ม
โอ้โหยากเลยเดี๋ยวนี้กว่าใครจะมีอัลบั้มเต็มสักสักแผ่นหนึ่ง
ใช่ เอ่อเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็อาจจะฟังมาแต่ซิงเกิลใช่ไหมครับ ที่ของของพี่นะฮะที่เอ่ออันไหนให้ฉันดูแลเธอตั้งแต่คุ้นๆอะไรพวกเนี้ยเส้นขนานที่รักกันก็ยังไม่มีเป็นอัลบั้ม
ใช่
อันนี้ก็ได้เวลาได้ทำจนเสร็จลุล่วง
แฟนคลับได้เสียตังค์แล้ว
ครับผมใครไม่เป็นไม่ได้เป็นแฟนคลับก็เสียตังค์ได้นะครับผม
ก็เสียตังค์ได้นะฮะ ถามถามเลยแล้วกันว่าความพิเศษในในอัลบั้มชุดนี้ดีกว่า
ครับก็คือเหมือนกับเราคือจริงๆเนี่ยผมอยากให้คนรู้จักตัวผมมากขึ้นนะบางคนเนี่ยเมื่อก่อนเปิดเพลงฟังได้ยินชื่ออย่างเดียวหลังๆไปเล่นละครรู้จักหน้าไม่รู้จักเพลงอะไรเงี้ยแต่หลังๆมันก็เริ่มประกอบกันแต่คราวเนี้ยพอมันเป็นชิ้นงานเนี่ยมันก็เหมือนได้รู้ตัวตนเราทั้งหมดแล้วว่าผมเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงร้องเพลงไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อแล้วก็ในอัลบั้มชุดนี้ผมก็มีส่วนร่วมแบบมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะต้องแต่งเพลงอัดกีตาร์
ครับ อือฮึ
นะครับช่วยเอ่อ produce ในหลายๆเพลงนะครับซึ่งก็อยากให้ลองดูเพราะว่าเรามาทำตรงนี้ผมก็มานั่งทำอาชีพนี้ด้วยความแบบตั้งใจจริงๆ
ครับ
ครับผมครับ
นะฮะแล้ววันนี้มีซิงเกิลอะไรใหม่ๆมาแนะนำชาว Seedspace ไหมครับ
อ่าก็ตอนนี้ที่ปล่อยอยู่ล่าสุดเพลงแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นเพลงพอได้แล้ว
พอได้แล้ว
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่อกหักอะปกติใครฟังเพลงผมอาจจะแบบเอ่อค่อนข้าง
คิดบวก
คิดบวกโรแมนติกใช่ไหมฮะคราวนี้เราอยากได้เพลงแบบเอ่อลองดูแบบอารมณ์แบบเศร้าๆดูบ้างผมว่าคนเราเนี่ยอยู่ในอารมณ์เศร้าบางทีมันก็อินได้นะหมายถึงว่ามันจะมีความความสุขในในบนความเศร้าถ้าเกิดเราได้ฟังเพลงเข้าใจไหมฮะคือหมายถึงว่า
เออ เอานึกออกนึกออก แบบฟังเพลงแล้วโดน
โดนแล้วมีความรู้สึกเออเราเศร้าอยู่ตรงแต่มันก็มันก็เพิ่มอรรถรสให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยอยากอยากลองเพลงนี้ให้ฟังดูเป็นเพลงแรกพอได้แล้วแล้วก็มีอีกหลายๆเพลงนะครับอย่างเพลงเอ่ออยากกอดอย่างเงี้ยมันเพลงมันน่ารักดีคือเป็นเพลงที่แบบนึกถึงว่าเออยุคนี้มันถ้าบวกบวกมันต้องแบบเออเจอกันกอดกันรักกัน
เออ มันก็เศร้านะ เกาะเข้าไปกอดเลย
เข้าไปกอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นดนตรีน่ารักน่ารักสไตล์แบบผมเลยครับเป็นอะคูสติกป๊อปบลูส์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพลงนี้ก็แต่งเองด้วยเรียบเรียงเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเพลงครับยินดีที่ได้รักเธอนี่ก็เออเป็นเพลงที่เพราะอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่โอ้โหถ้าผู้หญิงฟังรักตายเลยเพลงนี้
รักตาย
รักตายเป็นผู้ชายรักตายเลยแต่คือแบบเออเป็นเพลงที่จะถูกใช้ในละครเรื่องที่ผมจะไป เล่นด้วยเรื่องล่าสุดเรื่องพิมมาลานะครับตอนนี้ถ่ายทำอยู่ครับ
นะฮะก็ติดตามให้ดีแล้วกันเอาฝากผลงานดีกว่าตอนนี้นอกจากอัลบั้มนี้
อืม
Be With You
ครับ
นะครับละครตอนนี้มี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 ให้ได้ติดตามเรื่องอะไรบ้างฮะ
ครับก็ตอนนี้ก็ได้เล่นละครอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องแรกก็ได้เล่นดวงใจอัคนีไปแล้วนะครับคราวนี้ก็มาเล่นอีกเรื่องหนึ่งโชคดีนะครับ เอ่อต้องขอขอบคุณทางผู้จัดด้วยนะครับทางช่องสามด้วยนะครับเอ่อ เรื่องพิมมาลามีหลากหลายดาราเลยนะครับในเรื่องนี้ก็จะมีพลอยเชอร์มามีอ้ำอธิชาติศรีตาเจนเซ่นน้ำชา ผมนะครับแล้วก็โอ้ยหลายๆคนเยอะแยะมากมายครับยังไงก็ฝากด้วยน่าจะ on air อีกสักพักนะตอนนี้ถ่ายไปได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งได้แล้วมั้งครับฝากด้วยนะครับแล้วก็อัลบั้มนี้ด้วยนะครับ Be With You แหนมรณเดชครับ
ครับผมขอบคุณแหนมรณเดชด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
และชาว Seedspace เดี๋ยวเวลาเลิฟมีอะไรพิเศษพิเศษแบบนี้ติดตามกันได้ครับ